สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ มื้อนี้ได้เลิกดีอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมจะตามสูตรแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนวาปีปทุมในงวดวันพุธ ที่ 25 ตุลาคม 2566 นะคะพอเฮาบอกว่าเลขวันพุธของพอเฮามักจะเข้าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ก็แม่นอีหลีนะคะ ตั้งแต่ออกกับช่องเฮามานะคะวันพุธบ่พลาดจากงวดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นที่น่าจับตาอีกแล้วนะคะสำหรับเลขพอเฮานะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะเดี๋ยวจะโทรไปสัมภาษณ์ จากปากของพอเฮานะคะให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาพร้อมๆกัน เลยนะคะตอนนี้เดี๋ยว ทั้งช่องเฮาจะ โทรหาพอเฮาเลยนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม บ่รู้ว่าพ่อเฮาว่างบ่นะคะตอนนี้ โอ้สวัสดีค่ะพ่อ
เออว่าดีไหมล่ะ
เป็นได้ว่างบ่เนาะพ่อ
ว่างอยู่ไหมลูกว่างอยู่
โอ้ มื้อนี้หนูโทรมาตามแนวทางกับพ่อคือเก่าพ่อเพราะว่ามื้อนี้วันพุธเนาะพ่อเป็นตารุ่นเนาะพ่อมื้อนี้เนาะ
เออ
ค่ะเฮ็ดไว้ไปพ่อ
เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปแล้ว
โอเคเพราะว่า วันพุธหนูว่าพ่อบ่น่าพลาดนะเลขงวดที่ผ่านมากะหลุดไปเนาะพ่อเนาะสำหรับลาวพัฒนาเนาะงวดนี้ก็ลุยใหม่เนาะพ่อลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ
หมดนี่ลุยไปลูก
<laughs> กะธรรมดาเนาะพ่อตัวเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่เนาะค่ะงวดวันพุธตั้งแต่ออกกับช่องเฮามาเลขพ่อเฮาบ่ทันพลาดจากงวดเนาะพ่อ งวดนี้เป็น
พ่อกับมัน วัดอะไรเดียวที่วัดอื่นมันเป็นนั่งใดบุ
<laughs> เขา
ครับ
ถ้าวันพุธนี่เขาดีอีหลีค่ะเลขพ่อเฮาก็ได้ งวดพุธที่พันฮะ
งานว่าง พ่อก็ไปเตือน74
ค่ะเสียแต้มหนึงนะพ่อ
มันว่าดอก อืม
เสียแต้มเดียวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพ่องวดนี้ก็รุ่นใหม่เนาะค่ะผู้ใดที่เป็นแฟนของพ่อเฮากะ
เออ
เพิ่นกับนั่งพิจารณาอยู่นะพ่อเพราะว่าพ่อเฮาก็เน้นให้บ่หลายชุดหลายหางเนาะค่ะ งวดนี้ได้เป็นตัวใดแน่เนาะค่ะพ่อสัมภาษณ์สดๆเลยค่ะมื้อนี้
เอองวดนี้ ไปเข้าหาลูกบัดนี้
ค่ะ
วิ่ง7กับ8เด้อ
อ๋อตัววิ่งคือ7กับ8นะคะพ่อ
เออ
โอเคค่ะ
บัดนี้จับคู่บัดนี้
ค่ะ
จับคู่28 27
28แล้วก็27ค่ะพ่อ
เออ37 38
แล้วก็37แล้วก็38ค่ะ
เออบัดนี้ราคา57 58
แล้วก็57แล้วก็58ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ราคา92
92ค่ะ
เออบัดนี้ก็95
95ค่ะพ่อ
9
แล้วก็ยังก็พ่อ
97
95แล้วก็97นะคะ
เออ
97ค่ะ
92 95 97นั่นล่ะ
ค่ะ
เอาบัดนี้เน้น 28
อ๋อพอเฮาให้เก้าชุดเก้าหางคือเก้าบนล่างเนาะพ่อเนาะ
บนล่างลูกเอาเก้าหาง
ค่ะ เน้นไปที่28เหรอคะพ่อ
28
28ค่ะ
ราคาไอ้27
แล้วก็27ค่ะ
ราคา57 58ละ
แล้วก็57แล้วก็58นะคะพ่อ
เน้นสี่หางคือเก่าลูก
ค่ะพอท่องดีเฮาเพิ่นจะบ่เน้นให้หลายชุดหลายหางนะคะเน้นให้4ชุด4หางเน้นๆคือเก่าเนาะพ่อ สูตรบนล่างเนาะค่ะพ่อสูตรนี้เนาะ
บนล่างคือเก่านั่นลูก
ค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะเพราะว่าตัวเน้นตัวที่พ่อเฮามักเพิ่นก็จัดให้แล้วเนาะค่ะ บัดนี้งวดนี้มี3ตัวบ่เนาะค่ะพ่อ
บ่ว่าจะบ่จับกับลูกสามตัว
ค่ะ <laughs> สองตัวก็ให้เขาก่อนนะพ่อเนาะ
โอเคเขาก็ลูก
แมนสองตัวก็ให้มันแมนให้มันมาก่อนเนาะค่ะสำหรับเลขพ่อท่องดีเฮาเนาะค่ะเพิ่นจะบ่อยากให้หลายชุดเนาะพ่อย่านเสียเงินหลายเนาะค่ะ
แม่นอยากเสียเงินหลาย
ค่ะ แค่นี้ก็บางคนเพิ่นก็จมแล้วว่าโอ้ยคือหลายชุดหลายหางแท้ก็พิจารณาเอาเนาะพ่อถ้ามักเลข2ก็จัดที่เลข2เนาะพ่อ มักเลข 3ก็จัดที่เลข3เนาะค่ะแต่ว่าตัวเน้นที่พ่อเฮาเน้นให้แค่4ชุด4หางมี27
แม่นแม่น
28 57 58ถูกต้องนะคะพ่อ ค่ะพ่อก็เน้นคือเก่าเนาะค่ะ ฟันไปที่ตัวเน้นถ้าผู้ใดมีทุนก็กลับไว้แน่จักหน่อยเนาะพ่อเนาะกันไว้แน่เนาะ ค่ะ งวดวันพุธนี่ก็มั่นใจคือเก่าบ่พ่อ
ใจคือกันหลังนี้มาสองมาเก้าสองคือเก่าซะ
ค่ะ <laughs> บ่แน่เด้อพ่อ เลขรายวันมักจะมาตัวเก่าเนาะค่ะ
เก้า 92มันบ่พลาดหรอก
ค่ะ
เน้นตามว่าพอมันเลขมันมาจากในสุดมันเฮ็ด
ค่ะ
เอ๊ะเพื่อนอยู่นั่นก็มาตกแตะโตเก่าแม่
แม่นห้วยบ่แม่นสิแม่นอีหลีบ่เนาะนี่เนาะ
มันมี 7มี8มี9แม่
ค่ะ
แล้วก็มี3 มี2เท่านั้น
อื มค่ะ
3มี2มี5เท่านั้นแม่
ค่ะ โอ้ยสาธุพ่องวดนี้งวดวันพุธพอท่องดีเฮาเพิ่นจะมั่นใจกว่าหมู่เนาะพ่อเนาะงวดนี้ก็ขอให้เขาจังๆแตกจังๆอีกคือเก่าค่ะพ่องวดวันพุธที่25ตุลานี้นะคะกะท้ายสุดสุดท้ายกะขอขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮานะพ่อ กะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดได้เลยนะพ่อเนาะ
ใกล้ๆมือพอจังสิเน้นให้ดอกรัฐบาลไทยแล้วล่ะ
โอเคค่ะพ่อเดี๋ยวโค้งสุดท้ายหนูตามมาฝากแฟนช่องเฮาค่ะพ่อ หวยรัฐบาลลาวเนาะค่ะก็ขอให้ได้ปังๆนำกันก่อนนะคะพ่อขอบพระคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ดี
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วเนาะค่ะเสียงที่เซียนวาปีปทุมเฮาเนาะค่ะพอท่องดีเฮาเพิ่น confirm ให้นะคะงวดวันพุธเพิ่นจะมั่นใจหลายกว่าหมู่เนาะค่ะ สำหรับเลขหวยรายวันพอเฮาเนาะค่ะ พอเฮาเพิ่นจะจัดให้9ชุด9หางเนาะค่ะสูตรบนล่างเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นฟันไปที่โตบ่ต้องกลับนะคะถ้าผู้ใดมีทุนเนาะค่ะกะกันไว้แน่จักหน่อยเนาะค่ะสำหรับโตกลับนะคะท่านผู้ชมงวดนี้พอเฮาบอกว่าเพิ่นจัดให้แต่2โตเนาะค่ะ3โต บ่จัดเนาะค่ะเพิ่นว่า2โตก็ให้มาจังๆเข้าจังๆก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวแฟนช่องจะเสียเงินหลายเนาะค่ะเพิ่นว่าแต่ว่าพอเฮาก็เน้นให้4ชุด4หางคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมที่พอเฮาเน้นให้นะคะ มี27 28 57แล้วก็58นะคะ เลข จับคู่ที่พอเฮาจัดให้ก็9ชุด9หางมี27 28 37 38 57 58เลขเก้าก็มี3ตัวนะคะคือ92 95แล้วก็97นะคะ ถ้าผู้ใดมักเลข2ก็ฟันไปที่เลข2นะคะผู้ใดมักเลข5ก็ พิจารณาเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามีถ้าผู้ใดมักเลขเก้าก็จัดเฉพาะเลขเก้าเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมอาจจะมีเขาใดหรือใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดวันพุธนี้นะคะ พอท่องดีเฮากะ confirm ให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับพอเฮากะหยิบจับไปจัดซื้อจัดหาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกะเบิ่งเพราะความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะคะท่านผู้ชม สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ในงวดวันพุธที่25ตุลาคม2566นี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ